สวยแบบแกนต้องทำยังไง
มิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขสองครับ นางสาวณัฐฐาสิริชัยวงศ์สกุล เป็นมิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบสอง ครับ และนั่นหมายความว่าหมายเลขสี่ นางสาวอัญมณีขัตติยนนท์เป็นรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ พาวนะคะ ณัฐฐาสิริชัยวงศ์สกุลค่ะ มิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตัวพาวมีปัญหานะคะก็คือมีไขมันส่วนเกินตามร่างกายเยอะค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอว่าคุณหมอเนี่ยสามารถช่วยแก้ไขจุดที่เราไม่มั่นใจได้หรือเปล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้หนูอยากมาปรึกษาเรื่องไขมันส่วนเกินนะคะ ตามพวกท้องแขนหน้าท้องแล้วก็ต้นขาค่ะ เพราะว่านอกจากออกกำลังกายแล้วหนูก็มันมันไม่ลดตามที่คาดไว้อะค่ะ คุณหมอพอจะ
อืม
ช่วยได้ไหมคะ
ครับสำหรับน้องพรามเนี่ยก็ถือว่ามีรูปร่างที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันส่วนเกินทีนี้หมอก็จะแนะนำข้อที่หนึ่งก็คือการฉีด mesofat นะครับซึ่งเป็นตัวยาเข้าไปเร่งการเผาผลาญไขมันนะครับก็จะช่วยให้ตัวไขมันเนี่ยแตกตัวเร็วขึ้นตัวเซลล์ของไขมันเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการใช้เครื่อง Venus Feed เป็นเครื่องที่ช่วยในการกระชับสัดส่วนนะครับตัวเครื่อง Venus Feed เนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่เรียกว่า Multiple อาร์ เอฟ หรือว่าเป็น Radio Frequency คลื่นวิทยุชนิดหนึ่งนี่แหละครับที่จะปล่อย คลื่นออกมาทำให้ตัวเซลล์ไขมันของเราเนี่ยแตกตัวออกนะครับแล้วก็จัดเรียง ตัวเซลล์ใหม่ทำให้ลดพวกเซลลูไลท์ปัญหาเซลลูไลท์ได้นะครับทีนี้เราก็อยู่กับน้องพราวนะครับมิสแกรนด์นครราชสีมาปีล่าสุดเลยวันนี้เราจะมาหมอจะมาดูแลไขมันส่วนเกินวันนี้ก็จะเป็นที่บริเวณต้นแขนใช่ไหมครับ ก็ถือว่ากระชับเนาะไม่เห็นไหนตรงไหนมี
ค่ะ <laughs> มีนิด
อืม
นี่เดี๋ยว
นึง
อืม
หนูเดี๋ยวหนูก็เพิ่มให้ดู
ได้เอาเราเพื่อมเราชัดนะทุกคน
เขา เขา confirm ให้ confirm ให้ดูว่ามีนะครับอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวหมอจะสาธิตนะครับว่าเอ๊ะหมอจะมีวิธีการกำจัดไขมันส่วนเกินได้ยังไงนะครับหนึ่งการฉีด
ค่ะ
mesofat สลายไขมันนะครับการที่เราฉีด mesofat เข้าไปเนี่ยครับตัว mesofat เนี่ยจะเป็นตัวที่เข้าไปเร่งขบวนการเผาผลาญไขมันไขมันที่มีขนาดใหญ่ครับจะไปเร่งการเผาผลาญให้เซลล์เนี่ยมีขนาดเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับแต่ข้อเสียก็คือตัวเนี้ยเมื่อเวลาผ่านไปถ้าเราไม่ได้ควบคุมอาหารกินเยอะของของมันหรือว่าของหวานกินแป้งน้ำตาลเยอะๆไขมันที่เล็กลงไปแล้วก็สามารถกลับมาขนาดใหญ่ได้อีกนะครับตัวยาที่ใช้เนี่ยครับต้องตัวยาเนี่ยต้องเป็นตัวยาที่ ได้รับมาตรฐานนะครับแล้วก็มีเลขที่จดแจ้งมีการนำเข้านะครับถ้าตัวยาพวกนี้ที่ไปเร่งการเผาผลาญไขมันเนี่ยราคาไม่ได้ถูกนะครับแต่ ถ้าเราไปเจอการฉีด mesofat ที่ไหนที่ราคา เอ๊ะทำไมค่อนข้างถูก ถูกมากเกินเหตุ ถูกเกินจริงนะครับ พวกนี้ก็อาจจะต้องระวังตัวหนึ่งที่เป็นพวกสารสเตียรอยด์ สารสเตียรอยด์เนี่ย พอฉีดเข้าไปเนี่ย ตัวนี้มันไม่ได้ไปเร่งการเผาผลาญไขมัน แต่ว่ามันไปฆ่าเซลล์ไขมันนะครับ แตกต่างกันก็คือเซลล์ไขมันเนี่ยจะตายไปเลย คือเรียกว่าเกิด necrosis ตัวเซลล์ไขมันที่ตายไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้กลับเข้ามาอีก ต่อไปนะครับก็มานวดฝีดนะครับเรียกว่าเครื่องวีนัสฟีดนะครับ เครื่องนี้มีเครื่องเดียวในโคราชนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Multiple อาร์ เอฟ นะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ราคาหลักล้านนะครับ แล้วมีเครื่องเดียวในโคราช ตัวนี้ครับตัว อาร์ เอฟ เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง ก็คือหนึ่งก็คือจะช่วยให้ เซลล์ไขมันเนี่ยแตกตัวออกนะครับ แล้วก็เกิดการจัดเรียงชั้น ไขมันใหม่ ทำให้ผิวเปลือกส้มหรือว่าตัวที่เป็นเซลลูโลสเนี่ยแตกตัวออกนะผิวจะทำให้เรียบเนียนกระชับขึ้น เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกหลังทำเลย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการรับรู้ข่าวสารสามารถติดตามได้ที่ Facebook Line at ไอ จี ไอ จี Lean TikTok YouTube ของทาง Athit Clinic ได้เลยค่ะ คลินิกของเรานะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับบขสใหม่ค่ะ ก่อนถึงแมคโครโคราช ข้างๆกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ อยากสวยแบบนี้มาที่ Athit Clinic สิคะ